ประการทุกคนเทอญ
กราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ตอนนี้สาวมีอยู่วัดสว่างจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวมีก็ได้มาใส่บาตรทำบุญแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้ทางพระเพิ่นก็กำลังฉันเนาะ ภัตตาหารพี่น้อง ผู้คนก็กำลังทยอยกันกลับพี่น้อง สาวมีก็ใส่บาตรแล้วเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกแบบอิ่มบุญพี่น้อง อิ่มอกอิ่มใจเนาะ คือมีความตั้งใจพี่น้อง ปีนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะ เมื่อคืนนี้เนาะ สาวมีก็ได้ไปยายห่อข้าวพี่น้อง ยายห่อข้าวอยู่วัดโอกาสเนาะ มื้อนี้สาวมีก็เลยผ่านมาฮอดอันวัดสว่างเลยพี่น้อง เพราะว่าสาวมีใส่บาตรแล้ว แล้วก็สิไปแวะเล่นนำน้องมิวจักเล็กจักน้อยก่อนสิกลับพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็แบบบรรยากาศดีพี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะ คือสาวมีก็ลุ้นอยู่พี่น้องว่ามื้อใส่บาตรฝนสิตกบ่ว่า ปรากฏว่าแบบท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง พระธาตุก็งามงามพี่น้องเอ้ย พระธาตุสวยมาก บัดนี้กะสาวมีสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศในวัดเนาะ บรรยากาศในวัดกะร่มรื่นพี่น้องตอนนี้ มื้อนี้มาใส่บาตรคนเดียวเด้พี่น้อง เอื้อยนางหั้นน่าสิยากน้องมิวพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาใส่เนาะ คนกะพากันกลับแล้วพี่น้องตอนนี้ พี่น้อง บริเวณอันเดิ่นวัดนี้กะสิมีอันห่อข้าวห่อน้ำเนาะ ที่เพิ่นมาใช้ห่อข้าว วางห่อข้าวเมื่อคืนนี่แหละ เพิ่นวางห่อข้าวเมื่อคืนนี่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งพี่น้อง จนฮอดตี 3 เนาะ สาวมีค่ะไปร่วมทำพิธีอยู่ที่วัดโอกาสเนาะ คือเมื่อคืนนี่หั้นนะพี่น้อง วัดที่อันเพิ่นเฮ็ดพิธีสวดก่อนยายห่อข้าวก็สิมีวัดโอกาส แล้วก็วัดสว่างนี่แหละพี่น้อง มีสองวัดนี้เนาะ สาวมีก็ได้อันเฮ็ดตามฮีตคองประเพณีเรียบร้อยพี่น้อง ปีนี้เนาะ ปฏิบัติได้ปีนี้พี่น้อง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สามีก็ใส่บาตรแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาแวะเล่นนำน้องมิวเนาะ ตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย แดดยังบ่ทันออกตอนนี้ ใช่ไหมครับ ติงติงติง อะ ติงติงติง ไหนน้องมิวเห็นเหมียวเหรอครับ หึ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เมื่อกี้นี้แมวโดดลงมาแต่กำแพงพี่น้อง น้องมิวหา เออ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวครับ เออ เหมียวเหมียว ไหน ไหนน้องมิวเห็นอะไร น้องมิวเห็นอะไรครับ ด็อกด็อกเหรอ ด็อกด็อก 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 ไหน ไหน ไปเที่ยวอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เด้อ น้องมิวจะเล่นเด้อ หนึ่ง สอง อะ ชม จ๊ะเอ๋ น้องมิวเก๊กจ๊ะก่อน เก๊กเก๊ก จ๊ะ จ๊ะ ไหน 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 น้องมิวอยากไปเหรอ หึ อุ๊ย กิ๊ก กิ๊กกิ๊ก น้องมิวเห็นนกเหรอครับ หึ พี่น้องเบิ่งขาเพิ่น อยากไปเที่ยวแล้วครับ อยากไปเที่ยวแล้วครับ ไหน นกอยู่ไหน หึ นกอยู่ไหน จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ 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 ไหนน้องมิวอยู่ไหนครับ จ๊ะเอ๋ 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 หนึ่ง สอง ช่ำ หนึ่ง สอง ช่ำ หนึ่ง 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 สอง ช่ำ รถใครนะ เมียว เมียว ไหน ไหนนี่ ไหนเหมียวอยู่ไหน โอ้ อยู่นี่ โอ้ อยู่นี่ เมียว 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 จ๊ะเอ๋ อุ้ย ไต ตกนะลูก เฮ้ย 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 ว้าย เปื้อนเท้าแล้ว เปื้อนเท้าแล้ว อุ้ย อุ้ย เมียว แมวเหมียว แมวเหมียวไปไหนแล้ว แมวเหมียวไปไหนแล้ว เอะ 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 ติง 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 อุ้ย เท้าน้อยเปื้อนแล้ว เท้าน้อยๆ นี่เปื้อนแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไหน ไหน เสืออยู่ไหน เสืออยู่ไหน เสือโคร่ง ว้า ว้า โอ้ ฟันน้องมิวยาวขึ้นแล้ว โอ้โห ขู่อีก โอ้ ขู่เหมือนเสือเลย อู้ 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 โอ้ จกจก น้องมิวเห็นจกจกไหม จกจกไหมครับ โอ้ จกจกอยู่นี่ลูก นี่จกจก จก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  ไหน ไหน นู่น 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 จกจก นั่น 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 น้องมิว นู่น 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 จกจกนะ อ๋อ น้องมิวเห็นแมวเหรอครับ ไหน แมวอยู่ไหน แมวเหมียวอยู่ไหน แมวเหมียว แมวเหมียว <laughs> แมวเหมียวกลับบ้านแล้ว แมวเหมียวกลับบ้านแล้ว แมวเหมียวขี้ดื้อ ขี้ดื้อเหมือนน้องมิวเลยเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม ตะเตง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 ตะ ตะเตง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 ตะ <laughs> โอ้ย ฟันยาวแล้วน้องมิว ดูสิ ไหน ไหน ให้น้าหมีดูฟันหน่อย ไหน ไหน ฟันน้องมิวน่ะ ไหน หืม เก๊กจะก่อนเร็ว เก๊กเก๊ก เก๊กเก๊ก จ๊ะเอ๋ เก๊กเก๊ก เก๊กเก๊ก อุ้ย อุ้ย โอ้โห น้ำลายเต็มหน้าเลย น้ำลายเต็มหน้าเลย หืม นกกระจิบกระจิบกระจิบ นกกระจิบกระจิบกระจิบ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์บืนบืน บืนบืนบืน ตะเตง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 ตะ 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 <laughs> น้องมิว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไหน จุกๆ น้องเห็นอยู่ไหน โอ้ จุกๆ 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 กิ๊กกิ๊ก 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 จ๊ะเอ๋ กิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊ก โอ้โห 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 เสียงดังฟังชัดมาก เสียงดังฟังชัดมาก อุ๊ย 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 จะเดินแล้ว จะเดินแล้ว จะเดินแล้วครับ อู้ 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 ไม่ทำนะ มันเจ็บๆ นะ จิบ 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 กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่ ขอขวด เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร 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 อ่ะ รถมาแล้ว รถมาแล้ว รถมาแล้วน้องมิว บืน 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 มาแล้ว บืน บืน มาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว